ช่วงนี้คดีพี่แตงโมกำลังเข้มข้นนะครับทุกท่านโอ้โหนี่ล่าสุดวันนี้เลยนะตอนนี้นักข่าวเนี่ยไปไลฟ์สดกันอยู่ที่ สำนักอัยการสูงสุดแล้วนะครับผม ประเด็นของอาจารย์ปรเมศเดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเรารอเรารอเขาอัปเดตอีกทีนึงแล้วเราจะมาสรุปกันแต่ว่าผมจะพาทุกท่านไปฟังเสียงคุณอัจฉริยะก่อนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ไหนล่ะ อ่าเดี๋ยวนะครับผมมันหายไปไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ครับผมเจอแล้ว
ก็เมื่อเช้านี้พี่เต้มงคลกิจนะครับสุขินทรานนท์เนี่ยก็ไปที่ ดี เอส ไอ ตามหมายเรียกพยานที่เราได้มีการระบุให้ให้มีการสอบพี่เต้เรื่องคลิปวงจรปิดนะครับเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยพี่เต้เป็นคนเดียวที่ได้กล้องวงจรปิดจากภาคเอกชนมาแล้วก็ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแกก็ไม่ได้จากกล้องกรมทางหลวงชนบทมาซึ่งมันสามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่า จากกล้องวงจรกล้องวงจรปิดเนี่ยน้องแตงโมเนี่ยนะครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ด สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
ครับ
น้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วนะครับเป็นไปตามที่เราได้ทำการสืบสวนมาสามปีที่ผ่านมา
อืม นี่
อันนี้ก็ปรากฏหลักฐานชัดเจนนะครับว่า
ชัด
น้องแตงโมเนี่ยหายไปจากเรือเนี่ยน่าจะหลังจากประมาณสักสามทุ่มกว่าไปแล้วเป็นต้นไปนะครับ
นาน
แล้วก็ไม่ได้อยู่บนเรือตามที่มีพวกคนบนเรือกล่าวอ้างแล้วก็ตำรวจที่ทำคดีเนี่ยมีการแถลงข่าวแต่อย่างใดนะครับ
เออ
วันนี้ก็มันมันมันเป็นวันที่เราให้มาสอบปากคำเข้าสู่สำนวนการสอบสวนของ ดี เอส ไอ ครับ
นี่เห็นไหมครับ
ก็ถ้ามันไม่มีน้องแตงโมอยู่บนเรือมันแสดงว่าสิ่งที่ตำรวจทำมาว่าตกเวลา
เด็ด
ยี่สิบสองจุดสามสี่ ก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแล้วใครเอาน้องแตงโมไปก่อนก่อนเวลาสี่ทุ่มนะครับอ่าสี่ทุ่มที่บอก
ฮะเดี๋ยว มีคนเอาพี่แตงโมไปก่อนเวลาสี่ทุ่มจริงหรือเปล่าแบบนี้ เฮ้ยสรุปมันมีเรือกี่ลำกันเนี่ยนี่ผมยังงงอยู่นะ วันนั้นกล้องวงจรปิดของเอ่อ คุณเต้พระรามเจ็ดบอกว่ามันมีเรือนำออกไปประมาณสี่ลำใช่ไหม หรือหกลำอะไรนี่แหละนะครับ แล้วมันเรือมันหลายลำจังเลยทุกท่านมันเรื่องมันซับซ้อนนะเอาจริง
ครับนะ ไม่จริงๆแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่หลังจากสามทุ่มกว่าไปอยู่แล้วครับเพราะว่าเรามีหลักฐานตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ แตงโมไม่ได้อยู่บนเรือหลังสามทุ่มอ่ะแสดงว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นก่อนสามทุ่มใช่ไหมฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนี่แหละคือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศที่ติดตามอยากรู้ถูกไหมฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบนะเปิดการมองเห็นให้กับ เอ ไอ เอ ไอ ดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นนั่นเอง
แต่ว่าทางตำรวจเขามีการบังคับพยานของเรานะครับให้ยืนยันว่าชี้รูปหกคนแต่เรา
ฮะตำรวจอะไรนะตำรวจอะไรนะทุกท่าน พี่น้องประชาชนพิจารณาเองนะอันนี้นะผมผมไม่นั่นนะที่แต่มันจริงหรือเปล่าเออ
ยืนยันว่ามีห้านะครับซึ่งตำรวจก็ใช้ตำรวจจราจรในนครบาลนี่แหละครับเป็นคนไปดูแลนะ
เออ
ชื่อแกะนะชื่อแกะซึ่งเขาได้คุย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อด้วยเดี๋ยว ชื่อแกะไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมแต่ชื่อแกะ ยังไงเนี่ยทุกท่านอันนี้ผมไม่รู้นะแค่ถามเฉยๆเปรียบเทียบให้ฟัง
กับเราด้วยแล้วเขาก็ยอมรับกับเราว่าเขา เขาดูเหมือนเราแต่ว่าในจากผู้ใหญ่ใน ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยก็คือให้ชี้เป็นหกคนซึ่งพยาน
อ๋อผู้ใหญ่ให้ชี้เป็นหกคนแต่ว่า คนที่ชื่อแกะอะไรเนี่ยนะขออนุญาตนะครับผมที่ชื่อแกะเนี่ยนะ คิดเหมือนกันกับทีมของคุณอัจฉริยะว่าอย่างนั้นความหมายนะ
เราไม่ยอมชี้จึงเป็นที่มาของถูกยัดคดีไปด้วยสองคดีนะครับ
เออ ยัดคดีอะไร
ก็โดนคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อ๋อนี่นี่
โดนโดนด้วยด้วยกระหม่อมสองคดี
อ๋อ ถูกฟ้องเหมือนกันด้วยอ๋อ วงการนี้อยู่ยากนะครับทุกท่าน
ผมผมยังมั่นใจว่าหลังจากการสืบสวนสอบสวนเสร็จเนี่ยดีเอสไอจะรับเป็นคดีพิเศษเนาะแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ย <coughs> ตอนนี้เรามีความชัดเจนขึ้นมา มาเรื่อยๆนะครับเราก็มีพยานเพิ่มเติมมาเรื่อยๆมีผู้ให้เบาะแสนะครับมากขึ้น แล้วก็ครั้งนี้ เป็นการรวมตัวของอผู้ที่ทำเป็นจิตอาสาเนาะทำเพื่อต้องการให้มีการปฏิรูประบบกฎหมายของเมืองไทย
เออครับ
นะครับเราก็ได้มีทั้งอาจารย์ตินเข้ามาร่วมกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้มี
คนนี้เก่งนะอาจารย์ตินอะไรนะเก่งนะอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นเป็นด็อกเตอร์นี่แหละนะถ้าจำไม่ด็อกเตอร์ตินนะเนี่ยครับผม คือแกแกแบบวิเคราะห์ดีมากเลยแล้วก็แบบพูดชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์บนเรือโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
การเชิญอาจารย์โต้งนะครับมาร่วมกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับแล้วก็มีทั้งคุณหมอมีทั้งผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆทุกแขนงเนี่ยนะครับเริ่มมารวมตัวกันมากขึ้นในการที่ต้องการให้มีการพิสูจน์ความจริงว่าน้องแตงโมนะครับไม่ได้เกิดจากความประมาทนะครับเป็นฆาตกรรมอำพราง
โอ้ เออ
แล้วก็
ลงท้ายด้วยอำพรางด้วยเป็นไงล่ะ
ต้องการให้เห็นการปฏิรูปของระบบกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราสักทีนะครับถึงวันนี้เริ่มมีผู้ผู้มี
อืม
วิชาชีพต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมในการ นะครับในการพิสูจน์ความจริงเรื่องน้องแตงโมมากขึ้นครับ
โอ้โหจัดว่าเด็ดเลยนะ
อะไรนะครับ เอายืนยันครับยืนยันว่ามีการเอาแตงโมไปขายจริงนะครับเราเรามีหลักฐานอยู่แล้วครับ
โอ้คุณอัจฉริยะกล้ายืนยันเลยนะครับผม
นะ
ว่าเอาแตงโมไปขายจริง ยืนยันแล้วนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันพี่น้องประชาชนเชื่อปะเรื่องนี้เชื่อหรือไม่ ต้องถามประชาชนนะผมก็มีหน้าที่นำเสนอให้ทุกท่านได้พิจารณากันเองเชื่อหรือไม่เชื่อคอมเมนต์เข้ามาเลย
มีมีคนบนเรือคนบนเรือไปขายนะครับอันนี้ยืนยัน แตงแตงโมไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
ใครอ่ะคนบนเรือ ที่ทำกับพี่แตงโมได้ นะ ก็เห็นมีแต่คนสนิทสนมใช่ไหมล่ะ แล้วพี่แตงโมไม่รู้เรื่องด้วยนะครับผมมารู้ภายหลังก็เลยแบบรับไม่ได้ก็เลยแบบโดน
มันเป็นมันเป็นเรื่องของ ความสนุกสนานของพวกที่มีการเสพยาเนาะแล้วก็พวกเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะครับ
ใครเสพยาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะเอาจริง
เดี๋ยวอีกไม่นานก็รู้แล้วครับเพราะว่าขณะนี้เป้าหมายของเราเนี่ยหลังจากวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ดนะครับก็อยากจะบอกพี่ๆสื่อมวลชนเนาะบอกพี่น้องประชาชนว่า ดี เอส ไอ ก็จะมีการจำลอง ภูมิศาสตร์ของของแม่น้ำเจ้าพระยาในวันที่สิบเจ็ดนะครับตามตามแผนที่เรากำหนดไว้นะครับนะก็จะมีการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับมามาจำลองนะ
โอ้ โอ้
โดยเรือเรือที่ พูดง่ายว่าเป็นเหมือนกับของจริงในวันที่เกิดเหตุเลยนะครับ เราได้มีการซื้อกล้อง
อ๋อ
นะครับที่ถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยมองเห็นเหมือนกลางวันเข้ามาเสริมเป็นเครื่องมือพิเศษโดยโดยผู้มีจิตอาสาเนี่ยส่งเข้ามาช่วยนะครับในในการดำเนินการเรื่องแตงโมเพิ่มขึ้นนะครับ
อันนี้คือเราเป็นเจ้าภาพในการจำลอง
อ่า ดี เอส ไอ เป็นเจ้าภาพครับตอนนี้ไม่ใช่เอกชนแล้วนะครับเป็น ดี เอส ไอ เป็นเป็นเจ้าภาพเราเป็นเพียงแค่ผู้จัดหาอุปกรณ์จัดหาเรือให้ทาง ดี เอส ไอ เขาดำเนินการตามตามการรายงานสืบสวนสอบสวนซึ่งขณะนี้
นี่
ดี เอส ไอ เนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสองครั้งแล้วนะครับที่จะมีการวางแผนในการจำลองต่างๆครับ
เสียดายแล้วทุกท่านผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสองครั้งที่ดีไปเนี่ยผมต้องต้องต้องได้เจอนะเพราะว่าผมก็อยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วเนาะ เออไม่เป็นไรผมทำข่าวออนไลน์แล้วกันนะครับผมช่วงนี้นะ อืม
หลังจากจำลองแล้วหรือว่าผลจากการจำลองจะได้
มันมันยังไม่ใช่มัน เรื่อง <coughs> อย่างนี้ก่อนครับว่าเรายังมีพยานที่ต้องสืบอีกสามสี่สิบปากอะนะครับที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วก็
ว้า
มีผู้ให้ความร่วมมือกับกับ คนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ก็มีผู้ให้ความร่วมมือกับเราแล้วเราหลายคนแล้วเริ่มเริ่มติดต่อเข้ามาเนาะ
เนี่ย
นะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยก็เริ่มมาเจรจาต่อรองเสนอเงื่อนไข ไม่เอาผิดกับตำรวจบางคนนะเพราะว่าขอให้เรายกเว้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราปฏิเสธไปนะครับ
โอ้ โอ้
ก็ผู้ใหญ่ก็ระดับเป็นหน้าห้องของผบตรเอาง่ายๆนะเป็นคนติดต่อ
ใช่ ว้า
ทางพวกเรามาแต่เราปฏิเสธไปนะครับ ก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องโดน
สุดซอย
นะครับว่าเขากระทำความผิดจริงนะครับแล้วเขาเป็นตัวหลักในการทำคดีด้วยนะแต่ว่ามีมีมีคนประสานเรามาแต่ว่าเราปฏิเสธไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ว้าย โอ้
ก็ผมบอกแล้วไงว่าถึงใครเอาหมดนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะถึงสวไม่ว่าจะถึงลูกสวไม่ว่าจะถึงผบตรไม่ว่าจะถึงใครเอาหมดนะครับนะเพราะยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่มีทางซื้อพวกเราได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาเจรจาทุกอย่างว่าไปตามกฎหมายเลยนะครับสามปีที่คุณกระทำกับผมหกคดีผมก็จะเอาทุกอย่างตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็พิสูจน์ความจริงให้ได้ว่าน้องแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับสำหรับคนบนเรือไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เปิดหน้า
เดี๋ยวกรรมต้องตามทันอยู่แล้วนะครับผมยืนยันว่ากรรมตามทันนะ นะครับ
คุณอัดนี่แกบอกว่าแกเชื่อฆาตกรรมอำพรางเลยนะนี่ใช่ไหม ดี เอส ไอ เตรียมที่จะมีการจำลอง นะครับจะลงพื้นที่จะสแกนอะไรหมดทุกอย่างเลย วันที่อะไรนะสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ เออน่าสนใจทุกท่าน ช่วงนี้ผมไม่มีงบเข้ากรุงเทพเลย <laughs> หมดงบเข้ากรุงเทพ เออเอาทุกท่าน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันรัวๆฝากแชร์ด้วยนะ แชร์กันเยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆวิจารณ์กันเยอะๆเนี่ยครับเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้มันจบเร็วๆสำหรับคดีพี่แตงโม ผมเชื่อว่าหลายคนก็เหนื่อยมานานนะเหนื่อยมานาน คนทำข่าวก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะนี่ไม่นักข่าววิ่งไปวิ่งมา ตอนนี้ผมไปผมก็วิ่งไปวิ่งมานะครับเออเดี๋ยวก็ไปนั่นเดี๋ยวก็ไปนี่สุดจริง ๆ สวัสดีครับ